พี่แอมก็เจอนกตายอยู่ข้างบ้านสบาย
ใช่พี่แฮมเห็นใช่
ดูสิ โอ้โห
ใช่เพราะพี่แฮมเห็น
พี่แอม สงสารมันใช่ไหม
ใช่
โอ้ยมันโดนแมงวันตอมด้วย
เอาไป พี่ทำได้หมาตัวนั้นน่ะมันชอบออกมา มันเปิดประตูได้นะ
มันมุดออกมาอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่มันใช่
ไม่ใช่มันเปิดประตูเอาใช้มือนะครับ
โอ้ โอเค ช่วยกันฝังแล้วลูก ดินกบเขา
ครับ
ดินกบเขา
เดี๋ยวที่พี่แฮมฝากเสร็จแล้วพี่ขอไปเดี๋ยวพี่แฮมขอไปเล่น
พี่แฮมก็เจอนกตาย
ลูกตานะครับ
เจอนกตายอยู่ข้างบ้านสบาย พี่แฮมก็เจอนกตายอยู่ข้างบ้านสบาย
ใช่พี่แฮมเห็นใช่
ดูสิ โอ้โห
ใช่เพราะพี่แฮมเห็น
พี่แอม สงสารมันใช่ไหม
ใช่
โอ้ยมันโดนแมงวันตอมด้วย
เอาไป
โอ้เดี๋ยวเราไปฝังกันดีกว่าเนาะ
ใช่
แล้วพี่แอมเราไปฝังที่ไหนกันดี
สนามเด็กเล่นครับ
สนามเด็กเล่น
ถามเด็กเล่นนะ โอเค เดี๋ยวเราไปหาอุปกรณ์มาใส่กันดีกว่าเนาะ
ใช่เอาถุงมือเพราะมันสกปรก
จ้า ไปเราไปหาอะไรมาใส่มันกันดีกว่า
Let's go.
มาเดี๋ยวพี่ถูเองอ่ะ สองคนดีๆนะอย่าให้เละนะ
โอเค
ไม่โดน ยังนะ
เอามา เอาได้มาแล้วใช่ไหม เอาถุงมา อันนี้เอาถุงมาจับมันใช่ไหมครับ เนี่ยมากล่องมาใส่มันเหรอครับ ไป เพียกเอาถุงข้างในดิครับ เอาถุงข้างในถุงอื่นจะได้ไว้ใช้ต่อ เอาถุงข้างในอ่ะไปอื่น
ซื้อกล้องมาใส่ก่อนในนี้
นี่ เอามาจับมันใบหนึ่ง สวมถุงมือ โอเค ปิดกล่องไว้ ปิดกล่องไว้ แมงวันจะได้ไม่ตอมลูก
เรียบร้อยเรียบร้อยนะคุณนกไม่ตายแล้ว
ไป เราไปสวนสาธารณะกัน เอาไปฝังกัน
พี่เราไปรอให้ฝังก่อน
เราไปสวนสาธารณะกัน เดี๋ยวเรามา
ลงมานะ
เดี๋ยวเรามานะ
ไอพี่ดูไม่ได้ ดูไม่ได้ นี่หมาอุ้ยพี่ทำได้หมาตัวนั้นน่ะมันชอบออกมา มันเปิดประตูได้นะ
มันมุดออกมาอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่มันใช่
ไม่ใช่มันเปิดประตูเอาใช้มือนะครับ
โอ้
ใช่
มันเปิดออกมาก็ไป
มุดซะหัวโผล่อย่างนั้น
เฮ้ยที่สนามแก้ว มันคือว่า
เฮ้ยมีหมาดำ
รถสบายรถเลย
หลบรถก่อนหลบรถกัน หลบรถหลบรถหลบรถ สบายไปไหนลูก
เราไปฝันนกกัน ไป
ไปครับไป
นี่มีหมา ของหวยค่ะของหวย
เอาตรงไหนดีอ่ะ
ตรงนี้
มุมนู้นเนาะ ไปแถวๆมุมนู้นเนาะ
ไปฝันนก ไปฝันนกกันตายเลยใส่นกกัน ใช่มันดิ ส่วนตรงนี้ เหมือน
เนี่ยแถวๆไหนต้นดินอ่อนๆหน่อย
หมีแพนด้าหมาเขาจะชนน่ะ
แถวนี้ไหมมันยังได้เป็นปุ๋ยต้นไม้
พี่แฮมเดี๋ยวพี่แฮมขออย่าเพิ่งเปิด
โอเค เดี๋ยวเพียขุดก่อนก็ได้แล้วเขาจะค่อยใส่ถุงมือหยิบเขาออกมา ไหวไหมหาที่ดินนิ่มๆ
ใช่เดี๋ยวพี่แฮมฝันแล้วพี่แฮมขอเล่นหน่อย
ได้ไหมพี่แฮกให้ลุงขุดให้ไหม โอเค โอเค ช่วยกันฝังแล้วลูก ดินกบเขา
ครับ
ดินกบเขา
เดี๋ยวที่พี่แฮมฝากเสร็จแล้วพี่ขอไปเดี๋ยวพี่แฮมขอไปเล่น
ฝังเยอะๆเดี๋ยวหมามาคุย
ได้เดี๋ยวมันมากัด
กบเยอะกบเข้าไป พี่ไม่ช่วยเลยเหยียบให้มันแน่นๆ
พี่แฮมเหยียบแน่นๆ ใช่และเสือแสน
โอเคเสร็จแล้วใช่ไหมโอ
แล้วปะมาเล่น
้ เดี๋ยวภาวนาให้เข้าไปสู่สุคติหน่อย
ขอให้ไปสู่สุคตินะ เจ้านก
ปะไปเล่น
พี่
ไปเล่นชิงช้านะ
<laughs> ป้าเสร็จแล้วก็ไปเล่นกัน วันนี้ก็ปล่อยเราก็ฝังนกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปล่อยเขาไปสู่สุคติที่ดีนะ เด็กๆก็ไปเล่นกันต่อ